น้ำหัวปลีนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหัวปลีชนิดผงนะครับ ยี่ห้อไออุ่นนะครับ ก็ช่วยบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมนะครับ สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะครับ การรับประทานนะครับ ก็ตัดซองแล้วก็เทชงกับน้ำนะครับ ลักษณะจะเป็นผงแบบนี้นะฮะ 1 กล่องมีอยู่10 ซองนะฮะ สีก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ รสชาติกินง่ายทานง่ายนะครับ หวานๆนะครับ ไม่เฝื่อนนะครับ สนใจก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้นะฮะ